สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับรถหายากอีกหนึ่งคันของวันนี้นะครับ คันนี้สำหรับผมแล้วถือว่าเป็นรถทีเด็ดของวันเลยนะครับ ของวันนี้สำหรับผมเลยครับ นะฮะ คันนี้คือนิสสันซันนี่ครับ B14 นะฮะรหัส B14 ครับ คันนี้ไม่ธรรมดาตรงที่วางเครื่องมาแล้วด้วย แล้วดูสีสันสิหล่อเหลาเลยทีเดียว หล่อมากๆด้วยครับ เดี๋ยวเจอราคาแล้วจะหล่อกว่านี้อีกครับ กระจัดกระจายแน่นอนนะครับ กับรายการรถดีๆมีมาเรื่อยๆนะครับ รายการที่จะรวบรวมข่าวสารในวงการรถยนต์จาก Facebook Marketplace วันนี้วันพุธที่ 5 สิงหาคมเวลา 15:37 นาทีนะครับ มาชมรถคันนี้กัน นิสสันซันนี่ครับ B15 รหัส B15 นะครับ คันนี้แจ้งว่า เครื่องสีแดงนะ เงาเชียเงาเชีย ใช้เครื่อง SR20 นะครับ ก็คือเปลี่ยนเครื่องมาแล้วนะ ผมว่าเขารถมันดูสภาพดีมากเลยนะ ผมว่าเขาดูแลมาไม่ธรรมดานะวัยรุ่นวัยรุ่นรักรถด้วยสะอาดนะเนี่ยคันนี้ผมว่ามันก็มีเอกลักษณ์นะ บางทีผมลงคลิปเกี่ยวกับรถมาเยอะนะ รถยอดฮิตของวัยรุ่นเนี่ยมันบอกได้เลยนะ มันเป็น Honda Civic EG EK นะ EF ตามมาติดๆนะ ตัวอื่นนี่มันหายากและข้ามไปอีกทีนึงก็ Cefiro เลยนะ พวก A33 A31 32 เนี่ยนะฮะ ตัวนี้หายากหา คือไม่ใช่ไอ้ที่เขาแต่งนะมันหายากไง ดูดีนะครับ ดูหล่อเลย ดูหล่อมากๆด้วยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูรูปกันก่อนแล้วเราไปดูรายละเอียดกัน ระหว่างนี้ท่านก็ดูจอทางซ้ายก็ได้เนี่ย เป็นคอนเทนต์ในช่องนะฮะที่ผมรวบรวมเอาไว้ให้นะ แยกแบ่งตั้งหลายคอนเทนต์นะ20 อันดับรถโดนใจโซเชียลนี่จะคัดเฉพาะรถที่แบบ ถูกใจวัยรุ่นเลยแหละนะ นี่ดูรูปอันนี้อ้าวแล้วเดี๋ยวเราไปดูราคาเขากันนะ ดูรายละเอียดเขาลงว่าไงเนี่ย อยากรู้เหมือนกัน คุณดูราคาดิ ผมนี่เห็นแล้วผมก็ตัวสั่นเหมือนกันนะไอ้เรื่องซ่อมไม่กลัวหรอก เพราะว่ารถจากสภาพอย่างเงี้ยนะ ผมว่าซ่อมไม่กี่จุดหรอก ถ้ามันจะมีปัญหานะ แต่ผมว่าดูจากการทำรถใช้รถเขาแล้วเนี่ย เขาก็ต้องเป็นคนที่รักรถและตามภาษาวัยรุ่น เท่าไหร่ฉันก็จ่าย ฉันจ่ายได้อยู่แล้ว เพราะฉันขับฉันเบื่อฉันก็ขายไปเล่นคันใหม่ ผมว่า ใครจะมองว่ารถช้ำรถอะไรไม่รู้นะสำหรับผมมองว่าน่าเล่นและมันรถมันจริงๆมันดีกว่าไอ้รถบ้านเดิมๆนะซ้ำไปในความรู้สึกผมนะ เปิดราคามา 60,000 นะคุณ ผมว่าไม่รอดหรอกราคาต่ำฐานมันต่ำกว่าพวก Civic EK EG นะ แล้วมันหล่อไง มันน่าเล่นนะ คันนี้แนะนำเลยนะครับ ผมว่าอยู่ไม่นานหรอกคันนี้อ้าวคันนี้นะ โพสต์โดยคุณอุดมศักดิ์นะครับใน Facebook Marketplace ครับผมนะ คันนี้เป็น Sunny B14 เครื่อง SR20 DE แต่ว่าไม่โบนะครับ เดิมๆไม่มีแกะครับผมนะ เกียร์ธรรมดา แมนนวลนะครับ Limited Slip ครับ ชุดหน้าชุดกันชนกระจังหน้าของลูซิโน่นะครับ บอกเป็นตัวนอกแท้ด้วยนะดูดิ โอ้โหหล่อดีหล่อดีหล่อดีอ่าฮะแล้วก็คาอะไรนะฝากระโปรงหน้าอากาน่าเพียวครับเพียวคาร์บอนน้ำหนักเบาค้ำหน้าศาสตร์นะครับหัวเทียน NGK โอ้ทำเยอะครับ ตกแต่งผมว่า น่าสนใจมากนะ 60,000 นะ ติดต่อนัดกันนะ ทดลองรถนะคุยกันนะผมว่าคุณได้คันนี้ไปเนี่ยถือว่าเป็นรถที่ดีเลยนะเพราะว่ารายการเราจะสกรีนคัดกรองมาให้คุณก่อนแล้วส่วนหนึ่งนะไม่ใช่สเปะสปาไปเจอรถอะไรก็ต้องนั่งหาเองเสียเวลานะฮะเนี่ยหม้อน้ำไฟฟ้า <coughs> ควบคุม แรงดันดีนักแหละนะตั้งเตือนตั้งตัดระบบตามอุณหภูมิได้ล้อนี่เป็น RPF1 นะครับเป็นงานเทียบนะยางนี่195 50 15ครับโช้คเดิมครับทำสตาร์ทปรับเกลียวครับเรือนไม้แต่งของ Autotech ครับผม Defi ZD งานเกรด B ครับ ผู้ทำเยอะครับพวงมาลัยคอบางสปาโก้ครับ เขาบอกว่ามีต้องเก็บงานสีตัวถังนะครับหลังเคยโดนชนมานะครับอ๋อโอ้เขาก็ไม่โกหกนะครับก็พูดกันตรงๆแฟร์ๆดีเนาะ น้องเขาโอเคนะเปิดใจกันเลยไม่มีคงไม่หลอกกันแล้ว อู่ทำมาไม่เรียบร้อยต้องไปเก็บงานเขาบอกเขาขายจริงครับบอกหมดแท้บอกแท้เทียมบอกเทียมครับไม่มีหมกครับขายได้ขายมีปัญหาที่จอดครับผมเขาบอกรถอยู่แถวนนทบุรีนะครับนนทบุรีบางใหญ่ปากเกร็ดครับผมสนใจนะครับอย่าได้พลาดครับคันนี้ผมเชื่อด้วยสัญชาตญาณส่วนตัวครับ คุณเอามาไม่น่ามีปัญหา นะครับคุ้มครับดูแล้วคุ้มครับติดต่อไปเลยนะครับตามลิงก์ด้านล่างนะครับอยากให้ท่านโชคดีได้ครอบครองรถดีๆครับแล้วฝาก <coughs> กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับเราลงคลิปสดๆใหม่ๆเป็นประจำทุกวันครับผมนะฮะทุกช่องที่เรามีเดี๋ยวเราลงรายละเอียดไว้ให้ฝากติดตามครับเพราะเราลงคลิปแต่ละช่องไม่ซ้ำกันนะครับแล้วก็ฝากช่องน้องใหม่ครับช่องส่องหวยครับช่องนี้ครับนะฮะเพิ่งทำเลยครับนะฮะ รวบรวมสถิติ ย้อนหลังของการออกรางวัลนะครับสลากกินแบ่งแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็บทความบทวิเคราะห์ของสำนักดังๆสื่อดังๆนะครับรวบรวมมาให้ท่าน ก่อนหวยออกในงวดต่อๆไปนะครับเผื่อท่านจะเสี่ยงโชคแล้วกลายเป็นเสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งไทยเท่านั้นนะครับผมนะฮะถูกกฎหมายนะครับเผื่อท่านจะได้เปลี่ยนสถานภาพเป็นเสี่ยในพริบตาครับผมนะขอให้ท่านโชคดีครับสวัสดีครับ